นั่งนั่ง หลับตาก่อนเร็วเร็วเร็วไม่เอาเขาหยิบไม้หนูมันเป็นของรัฐเออเดี๋ยวก็หยิบเดี๋ยวก็อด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 นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง นั่งลง
นั่งตรงนี้ จะหมดความอดทนละ
Happy birthday to you.
เออ เออ
มันจะเลย
Happy birthday.
ไม่ใครใครจะร้องเพลงตรงนี้พ่อไปอยู่ตรงนู้น
Happy birthday to you Happy
อ่ามีโต๊ะไหมมีโต๊ะไหม
Happy birthday
birthday to
to you.
you Happy birthday
กอดอกไว้กอดอกไว้ หายใจลึกๆ สุดหายใจเข้า อย่าอย่านะค่อยกอดอกนะไม่งั้นไม่ให้พ่อเก็บเลยนะ
งั้นเดี๋ยวพ่อเรียงตามคนนะ อันนี้ของซาลอส อันนี้ของโมโน่
ว้า
กอด กอดอกกอดอก
ของโมเน่สีชมพูไง
ป๋ามาอีกอีกอันหนึ่งตรงนั้น
ว่ามันบอกไม่ได้
ไม่ยังพวกเขายังไม่เป่าของแม่เองสติสติสตัง
ของโซเซอร์
อย่าไปจับหัวน้องเงิน
โซซี่
ไอตัวนี้
แต่อยู่นี่
เราของซาลอสไว้ข้างหน้า
ว่าเอาโซซี่กับซาลอสอ่ะไม่ใช่ของโซโมเน่อยู่ด้วยกันของซาลอสเป็น baby เด็กอ่อน
จิ้มได้ไหม
ยังไม่ได้แล้วแม่จะเก็บทันที
เก็บแบบไหน
แบบเอาเข้าตู้เย็นไง
เอาดูเด่นแบบไหนเค้กโดนที่อยู่ไหน
อันนี้ของโซซี่สีฟ้าของโมเน่สีชมพูที่เมื่อกี้อยากได้ไง
อ่าของซาของสล็อตไว้นี่
อันนี้ของระ
ของซาลอส
สล็อต
ยศ
ของซาลอสสีน้ำตาล
โอเค
หนึ่งสอง
อ่ะ
สาม
เนี่ยไม่ใช่เอามาคว่ำมาแบบนี้ไหม
จ๋า
เอาไม้ออกเลยเอาไม้ออกเลยโอเค โอเค สล็อตครับอ่ะพูด
โอ้
ไก่ ไก่ เพลงไม่มาอีก
อันนี้ดังแน่
กะ
เอาร้องด้วยร้องด้วยครับ
อันนี้ดังเรียนของระยะ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday
เตตูดู Happy birthday
Happy birthday to you อ่ะยัง Happy birthday Happy birthday
Birthday ดูลู
Happy birthday
Happy birthday to
เต ดู
อุ้ย
you
เย้โซเก่ง
เย้
เอา
อ่ะยังนะอ่ะพี่เนยไปเป่า
เดี๋ยวที่กินได้แล้ว
โมเน่เป่านี้อันนี้ของนี่ของเน่อ่าอันนี้ของน้องซาลอสให้แม่เป่า
ยังยังยัง ของแม่ ตลอดยังนะ
ร้อนร้อนร้อน
เขาไปลาไปนั่งกระดก
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกได้แล้วรู้นะ
หนังหนัง
โอ้แต่ต่อเดียวมันเมนต่อเดียวต่อเดียวมันแมนตุกตีแมนต่อเดียวตุกตีแมนยังไม่ได้นั่งตีลาวอ๋อยังไม่ได้นั่งตีลาวตุกตีแมนต่อ
อ่า
เอาอันนี้
เดียว
อันนี้
Happy birthday to you
ดิ้มดิ้มไม่ได้
เอ้ยยังยังถ่ายรูปก่อนกินอืมอืมแม่จิ้มแม่จิ้มแม่จิ้ม
น้องเดิน มันไม่ดิ้มมันไม่ดิ้ม
อวยพรน้องก่อนอวยพรน้องก่อนแข็งแรง
จะให้ดาราจัง แรงยังไงง่ายไม่ดื้อ
ใครดื้อ
ได้ดื้อ
ใครดื้อ
ได้ดื้อ
บอกแม่มาว่าใครดื้อ
น้องเดือดื้อ
เพราะอะไร
บอกไม่ยอมให้
เพราะว่าร้องไห้แล้วเพราะว่าอะไรอีก
ร้องไห้
ไม่ยอมอะไรไม่ยอมทำอะไร
ไม่ยอมดำงานแล้วอ่ะแม่ดูแล้วแม่แล้วน้องโตทำงานแล้วเก่งมาก
เก่งมาก
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
ขอให้ซาลอส
ขอให้ตลอด
ต่อให้ละล้อ ต่อ
ไม่ดื้อเหมือนพี่
ไม่ต้องเหมือนบี้เอ
หาหาเงินเก่งๆเหมือนพี่
อ เรื่องเด้งๆเหมือนบี้
แต่พี่จะเลี้ยงเอง
จะพี่ได้เลี้ยงเอง
เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเองโอเค
ไอ้น้องรัก
ไอ้อ๋อทูตทุกคนลง
ไอ้ ไอ้น้องรัก
ไอ้ไอ้น้องรัก
จุ๊บไปทีนึงไอ้น้องรักอ่ะ
ไอ้น้องรัก
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บทีนึง
ต่อดีได้ไหมต่อดีได้ไหม
ไม่ได้อ่ะไปอาบหน่อยน้องไปนอน
ไอ้น้อง
อืม อืมอ่ะโซจุ๊บก่อนโซโอ้โหดูถีบดูถีบ
โทรเพลินเลย
โซจุ๊บน้องสล็อตก่อน
ไอ้น้องชาย
เดดูไอ้น้องได้ไอ้น้องได้
โทรพูดกลับมา โทรพูดกลับมา
พูด
ไอ้
อ่ะตัวนั่งตัวนั่ง
น้องได้ไอ้น้องได้
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
รีบโต
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ถ้าดื้อโดนแน่
จะดื้อโดนแน่
เอาไปนี่เค้กสล็อตเดี๋ยวแม่ถ่ายให้พรุ่งนี้นะ
โมเน่โมเน่โมเน่
ว้าวเดี๋ยวหยุดหยุด
โมเน่
stop อ่ะว้าวหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ของพี่สาวของพี่สาว ของลูกสาวแม่จ้าด
ไม่ได้ดัง
อันนี้ของ
า
ลูกดาวมาก
อันนี้ของลูกชาย
นี่นี่
ดังโดนที่คอ
อ่ะโชว์โชว์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโชว์ก่อนโชว์กล้องก่อน
โอ้
เย้มีดังโดนที่
เอาว้าวพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามว้าวนะตื่นเต้นตื่นเต้น
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น
โมดิ
ไม่เอานี่ไม่เอานี่
หนึ่งสองสาม
ว้าว
เอางั้นเก็บพ่อเขาไม่ว้าวเต้นเก็บเก็บ
ว้าวไหม
นั่งนั่งนั่งแล้วแล้วแล้วเราหัวเราะมันมีความสุข หัวเราะมันมีความสุข
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
ทุกคน
ทุกคน
วันนี้
วันนี้
วันเกิดใคร
วันเกิด วันเกิดเบบี้ได้แล้ว
ถูกต้อง สาวเป็นผู้อะไร
อยากเป็นผู้ชาย
น้องโซเป็นผู้อะไร
เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
ชื่อจริงชื่ออะไร
เป็น ชื่อบาชุละ
แล้วโมเน่ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อบาแต่ละมุน
นามสกุลอะไร
จันเติน
หนึ่งอายุกี่ขวบ อายุกี่ขวบ อายุกี่ขวบ
ห้าขวบ
ทำไงอายุเท่าไหร่
ห้าขวบห้าดวง
เท่านี้สอง ทำมือไงสองคนทำมือไง
ดังดวง
ยิ้มไหมพี่ๆในกล้อง ยิ้มไหมในกล้องยิ้มยิ้มปิ๊งปิ๊งี
อ
ปิ๊งปิ๊ง
อี
พอหรือยังกินอีกครั้งนึงอ่ะจิ้มใหญ่ๆพอละ พออ่ะจิ้มพอแล้วไม่ไปเก็บครับ bye bye เค้ก bye bye เค้กของเรา
บายบา
เดือนหน้ามากินอีก
ย จะน่าเลย
จุ๊บจุ๊บในกล้องอย่างนี้ ว้าวอย่างเงี้ย
บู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 
โซทำ อืมไม่ชอบอะไรเลยคนนี้อืมจบไป แม่ทำทุกวิถีทางแล้ว โซก็ไม่พูดเลย
คำสุดท้ายคำสุดท้ายไปไปพูดก่อน
มาพูดไหมคำสุดท้ายจะพูดไหมมาพูดถ้าถ้ามาพูดแม่ให้กินอีกคำหนึ่ง เนาะ หลอกใครก็ได้แต่อย่ามาหลอกโซนะจบ